ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย เปิดดำเนินการครั้งแรกในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สถานที่ดำเนินการณท่าเทียบเรือหน้าทอน ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยในช่วงแรกของการดำเนินการ มีผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า ลงทะเบียนร่วมการขายทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเอ็ด ราย เปิดทำการในทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ปัจจุบัน ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย มีกลุ่มผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า ร่วมค้าขายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย มีการดำเนินการภายใต้คณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานตลาดประชารัฐอำเภอเกาะสมุย โดยมีนายอำเภอเกาะสมุยเป็นประธาน และมีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเกาะสมุยเป็นเลขานุการ นอกจากนี้ยังมีคณะทำงาน หรือคณะกรรมการตลาดประชารัฐเกาะสมุย จำนวน แปด คน นำโดยนายสุนทรผู้ไพบูลย์ เป็นประธานคณะกรรมการ มีการแบ่งหน้าที่ อำนวยความสะดวก และดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดประชุมคณะกรรมการในทุกเดือน เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาปรับปรุงตลาด ให้ดียิ่งขึ้น มีกฎระเบียบข้อตกลงของกลุ่ม ที่สมาชิกมีส่วนร่วม กำหนดไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศใช้ นำถือไปปฏิบัติ ทั้งนี้ยังจัดให้มีการประชุมใหญ่ประจำปี เพื่อให้สมาชิกทำบันทึกการอนุญาตจำหน่ายสินค้า อย่างเป็นลายลักษณ์อักษร และได้ร่วมกันทบทวนกฎระเบียบ ให้ทันสมัยเป็นปัจจุบัน เงินทุนของตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย ได้มาจาก หนึ่ง เงินสนับสนุนบำรุงตลาดจากพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการ ตามอัตราที่เป็นข้อตกลงร่วมกัน สอง เงินอุดหนุนจากส่วนราชการ องค์กรปกครองท้องถิ่น และองค์กรอื่นๆ โดยเงินทุนของตลาดประชารัฐ คนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการ ปรับปรุงซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ จัดสวัสดิการให้กับผู้ประกอบการ รวมทั้งพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ โดยมีการดำเนินการผ่านบัญชีธนาคารของตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย และมีการจดบันทึกรายรับรายจ่าย อย่างต่อเนื่องและครบถ้วน กิจกรรมของกลุ่ม ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย ดำเนินการในทุกวันอังคารของสัปดาห์ มุ่งเน้นการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในวิถีชีวิต ในการส่งเสริมกิจการที่สร้างรายได้ในครัวเรือน การขายผลิตภัณฑ์จากชุมชน เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรในพื้นที่อย่างคุ้มค่า และสร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชน
ก็วันนี้ลูกค้าเยอะดีนะคะ แล้วก็สินค้าผักพวกที่เอามานี่ก็คือเป็นผักที่เราปลูกเอง ค่ะปลูกที่เราปลอดผักไอปลอดสารพิษค่ะ ผักนี้
นอกจากนี้มีการจัดสวัสดิการ และกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น สวัสดิการเยี่ยมไข้ และมอบเงินทุนรักษาพยาบาลแก่สมาชิกตลาด สวัสดิการมอบเงินทุนแก่สมาชิก กรณีเสียชีวิต และครอบคลุมการเสียชีวิตของพ่อแม่ของสมาชิก เป็นพื้นที่แสดงความสามารถ พัฒนาทักษะของเยาวชน และประชาชนในพื้นที่
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจจะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที
เป็นพื้นที่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมของหน่วยงาน และกลุ่มองค์กรในพื้นที่ การร่วมแสดงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สนับสนุนเงินทุนเครื่องอุปโภคบริโภค แก่กลุ่มครัวเรือนเปราะบาง หรือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ ผ่านการพิจารณาความเหมาะสมของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย หรือหน่วยงานราชการผู้ประสานงาน การมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา การสนับสนุนเงิน หรือวัสดุอุปกรณ์ แก่กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ จากกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ ทำให้ตลาดประชารัฐสามารถดำเนินการอย่างเข้มแข็ง ต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่แปด
ครับ สวัสดีครับ ผมพ่อค้าคนหนึ่งนะครับใน ตลาดประชารัฐครับ ดีใจมากที่ เรามีตลาดแห่งนี้นะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านนะครับได้มาทำหากินนะเป็นแหล่งจับจ่ายใช้สอย ตอนนี้ถือว่าเรามาเดินทางมาตั้งเจ็ดปีนะครับ ถือว่าตลาดเป็นที่ยอมรับของหลายๆภาคส่วนนะครับ ก็รายได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะได้ในครอบครัว แล้วก็มีความสุขของเห็นหลายๆคนที่มาจับจ่ายใช้สอย
อีกทั้งกลุ่มมีการนำเทคโนโลยี ความรู้ใหม่มาใช้ในการดำเนินงาน เช่น ทางกลุ่มมีช่องทางสื่อสารระหว่างคณะกรรมการและสมาชิก ผ่านการใช้ ไลน์ และ เฟซบุ๊ก การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ และการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภาคีภายนอก เช่น สนับสนุนการจัดระเบียบการจราจร และอำนวยความสะดวกในเส้นทางสัญจร จากสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย การสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของชุมชน จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเกาะสมุย การให้ความรู้ด้านสุขาภิบาลสำหรับผู้สัมผัสอาหาร จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครเกาะสมุย มีการอนุรักษ์และสืบทอดกิจกรรม โดยการสนับสนุนให้เยาวชนในพื้นที่ หรือคนรุ่นใหม่ เข้ามาเป็นสมาชิก เพื่อเป็นการส่งเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก อีกทั้งเป็นพื้นที่ให้เยาวชนแสดงความสามารถ และประกอบอาชีพเสริม ในการหารายได้จุนเจือครอบครัว ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย สามารถดำเนินกิจการได้อย่างเข้มแข็ง เป็นที่ยอมรับของชุมชน สามารถสร้างเศรษฐกิจและเงินทุนหมุนเวียนในพื้นที่ และมีการร่วมขับเคลื่อนประชาสัมพันธ์จากสื่อโซเชียล ที่มีอิทธิพลต่อการสร้างการรับรู้ เป็นแหล่งเงินทุนของชุมชน ที่ช่วยเหลือหน่วยงาน และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง จนได้รับการประกาศเกียรติคุณ และการขอบคุณจากหน่วยงาน ที่ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการสนับสนุน ตลอดระยะเวลาการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมา ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของชุมชน ที่สามารถรวมตัวกันสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจจากทรัพยากรท้องถิ่น ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้หน้าทอนเกาะสมุย ไม่ได้เป็นเพียงตลาด แต่คือพื้นที่แห่งชีวิต ที่ผสานเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และจิตสำนึกเพื่อสังคม ไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน เป็นอีกหนึ่งกลุ่มองค์กร ที่ขับเคลื่อน การใช้พลังชุมชน สร้างชุมชนพึ่งตนเองได้ อย่างยั่งยืนต่อไป